สวัสดีครับ ร้านสหายลูกหมากครับ บริการรับซ่อมช่วงล่าง4ล้อใหญ่6ล้อ10ล้อหางพ่วงเคลื่อนที่นะครับ วันนี้ก็มาเปลี่ยนชุดใหญ่เลย นะครับผม เปลี่ยนเพลาบูกี้นะครับ เปลี่ยนตุ๊กตาแหนบ เปลี่ยนลูกหมาก เปลี่ยนสาแหรกนะครับ ของเหล่านี้ก็เสียหมดนะครับ รถลูกค้าใช้งานได้สุดจากคุ้มเลย นะครับ บูชไม่ต้องตีเลยครับ2ท่อน ส่วนเพลาบูกี้ก็สึกเยอะมากนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นเพลาบูกี้เกรด A ไปนะครับ ให้ลูกค้านะครับสแลก นะครับ เปลี่ยนสแลกด้วยสั้นไปนะครับ เพราะเราจัดการเสริมแหนบให้ลูกค้า1ตัว เสริมแหนบให้ลูกค้า1ตัวนะครับ เนื่องจากรถเปล่าแหนบก็แอ่นกลับแล้ว ก็ต้องเสริมให้ลูกค้า1ตัวนะครับ เพื่อให้ดีในการบรรทุกมากขึ้นนะครับผม ทั้งสองข้าง นะครับ ด้านหน้าก็ เปลี่ยนแหนบ เปลี่ยนตรงเตงนะครับ เนื่องจากตรงเตงเป็นรูปไข่ละ นะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนให้ทีเดียวนะครับ จบ ทีนี้ก็มันอาจจะระบีหน่อยก็จะอยู่ได้ทนละ นะครับ รื้อเยอะครับ คันนี้ต้องถอดตุ๊กตาหน้าตัวหลังออกครับ ตีสลักไม่เข้านะครับ งานใหญ่ไปเลยนะครับ ปกติก็จะ มีเครื่องมือพิเศษนะครับ ในการกระตุกในการดูดออกนะครับ แต่คันนี้แน่นจริงๆนะครับ ก็ต้องรื้อกันยกใหญ่ ทำให้ลูกค้าทีเดียว ให้จบไปเลยนะครับ ช่างก็ไม่อยากจะรื้อจะถอดกันบ่อย ทำให้ใช้ได้หลายๆปีนะครับผม
เอาเลยอัดเลย
ก็ ลอง ตรวจเช็ครถนะครับ ลองตรวจเช็ครถกันดูเพื่อไม่ให้มีปัญหาไม่ให้เสียข้างทาง นะครับ อย่างนี้ก็ยังดีครับว่า เพลาบูกี้ไม่หักนะครับ ไม่หักรถหนัก เพราะถ้าหักรถหนักจะลำบากทันที คือเป็นรถบรรทุก แก๊สด้วยอะไรด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็ตามถ้าบรรทุกหนักแล้วหักก็ จะทำงานกันลำบากนะครับ ก็ ถ้าไงก็ลองตรวจเช็ครถกันดูนะครับ เพื่อไม่มีปัญหา นะครับผม ต้องถอดกันทีเดียวถอดกันอย่างนี้เลย เอามาอัดถอดนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณลูกค้ามากครับ ที่ไว้วางใจ เรียกใช้บริการจากทางร้านสหายลูกหมาก นะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ